สิบสาม บาทครับ โอ้โห เราซื้อมาพันห้าเท่านั้นครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนคลิปทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะบอกเลยว่า เราจะมากับเกมที่ขึ้นชื่อว่าเกลือที่สุดในค่าย พี จี นะครับไทย River Wonder นะครับอือ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเว็บนี้ในเว็บ Luca เก้าสิบเก้า เกมนะจ๊ะ มาซื้อฟรีเกมกันแบบ เอาหน่อยครับ เอาแบบเอาราคาหน่อย พันห้าเอาเริ่มที่พันห้าก่อนแล้วกันครับสามพันมันหนักไปนะจ๊ะ เอาที่พันห้าก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าจะแตกขนาดไหนสิบสองฟรีเกมครับไทยวันเดอร์ริเวอร์เนี่ยครับ มาฮะ ไทยริเวอร์วันเดอร์ผมพูดชื่อเกมสลับตลอดเลย โอ้โหแล้วดอกแรกมา ไม่มีอะไรติดเลยสองดอกแล้ว โอ้โหแล้วติดถึงนู่นเลยไกลมากโอ้โห คูณสองอยู่เลยครับอือหือ อือหือ อือหือเอาดีครับ พอมีติดอยู่สวยงามเจแถวแรกหมึกแถวแรกโอ้โหเป็น ไม่ได้เบิร์ขนาดนั้นนะครับคูณห้าครับตอนนี้ครับเพิ่งได้มาสองร้อยครับ ซื้อไปพันห้าเลยนะครับนะ โอ้โห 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 รอบสุดท้ายครับโอ้ได้เฉย แล้วตกเป็นเอาดีเยี่ยม ดีเยี่ยมอุ้ยดีครับส่งท้ายสวยๆครับ อู้หูดีครับยังอยู่ปลาหมึกแถวแรกไม่มาเลยไม่มีปลาหมึกมันเลย อุ้ยมะม่วงอือหือเอ เอเจเจมาดีเยี่ยมสิบมามะม่วงมาต่อ สิบสิบสิบเคล้วนๆเลยโอเคครับซื้อมาพันห้ามาคุ้มดอกสุดท้ายนะครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทครับ โอ้โหเราซื้อมาพันห้าเท่านั้นครับพันห้าเท่านั้นครับแล้วเราซื้อต่อครับซื้อในราคา สามพัน บาทครับเอาแบบเอาให้สุดไปให้สุดครับอือมาดูจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกดไปครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับกดไว้ครับมาครับ โอ้โหไม่มา ชึบโอ้โหไม่ออกอีกแย่แล้วแย่แล้วอนุมแย่แล้ว อู้โอเคโอเคโอ้โหแต่มันเป็น A ไงเอาได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ สัญลักษณ์มาดีๆหน่อยใช้ได้ได้ใช้ได้ได้ใช้ได้ โอเคยังได้ใช้อยู่ยังได้ใช้อยู่ยังได้ต่ออยู่ยังได้ต่ออยู่ยาวๆไปยาวๆไปอยู่ที่คูณห้าโอ้โหแล้วสามร้อยเก้าสิบหกบาทครับ อือหือ โอ้โหไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ย ชึบอ่าโอเค ขอเจหน่อยสวยครับมะม่วงยาวๆเลยครับมะม่วงไปถึงนู่นเลยครับนี่ครับ สามพันสองร้อย ครับ โอ้โหมีกำไรแล้วครับเรียบร้อยครับ ห้าพัน เรียบร้อยแล้วครับซื้อมา สามพัน บาทครับดอกนี้ได้มา สี่พันหกร้อยสามสิบสอง บาทเลยครับโอ้โหค่อนข้างเถื่อนนะ เออใครบอกมันเกลือครับไม่เกลือครับอือหือรอบนี้มาดีครับ โอ้โหปลาหมึกหมึกแถวแรกปลาหมึกแถวแรกต้องมาแล้วปลาหมึกแถวแรกต้องมาแล้วปลาหมึกแถวแรกต้องออกแล้วปลาหมึกสวยโอ้โหสวยมากสวยมากสวยมากสวยพี่สวยสวยมากสวยพี่สวยแล้วไหลไปไหลไปรอบอีกหนึ่งรอบสวยอีกหนึ่งรอบ combo เน้นเน้นเน้นอือหือแล้วออกมาเป็นแบบนี้ฉบับนี้โอ้โห ไทวันเดอร์ริเวอร์ครับไทวันเดอร์ริเวอร์ครับโอ้โหแตกจริงครับ โอ้โห สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ super mega win มีครับแล้วยังเหลืออีกครับ ยังเหลือให้ได้ลุ้นอีกสองครั้งครับถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหมไม่ถึงครับโอ้โหได้มา เก้าพัน ครับ โอ้โหปวดหัวเลยครับ บอกว่ามันเกลือครับมันจัดให้ชุดใหญ่เลยครับ เก้าพัน ครับ เก้าพันเจ็ดสิบสอง บาทครับอือหือ แม่ครับค่อนข้างเถื่อนครับอันนี้ผมซื้อแบบชิวๆแล้วกันครับไม่เอา อะไรมากครับไม่ต้องคิดมากครับช็อตนี้ครับเราได้กำไรมาเยอะพอสมควรแล้วครับโอ้โห นะ เราได้กำไรมาเยอะพอสมควรแล้วครับเราชิวๆครับอันนี้ สามพัน เราแบบเออถ้าแบบถ้าได้ก็ได้กำไรนะครับถ้า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่แบบออกมาอย่างนี้แล้วอือหือมาก่อนครับร้อยหนึ่งเปิดมาสวยๆโอ้โหเคให้มาเพื่อนเฮ้ย เลี้ยงมาสองแถวด้วยโอ้โห อ้าวสวยครับ มะม่วงแถวแรกดีๆหน่อยมะม่วงมะม่วงไม่ออกยังอยู่มะม่วงต้องมาแล้วไม่ออกครับไม่เป็นไร ครับมาที่เจ็ดร้อยหกบาทนะครับ อู้แล้ว A มาครับอือหือ สิบต่อครับ K มาไหมโอ้โหเป็น J มาแทนครับได้มาอีกสามร้อยสี่สิบสี่บาทครับ ยังไม่เห็น big win เกิดขึ้นครับตอนนี้ครับโอ้โห โอ้โห Q เอา A มาครับได้สิบต่อแน่นอน สิบมาต่อแน่นอนแล้วจัดไปจังหวะนี้ตบด้วยดอกไม้ J ต่อไหมไม่ต่อครับโอ้โหได้มาใส่ร้อยสามสิบแปดบาทครับ มาที่พันหกแล้วฮะ แต่เราซื้อมา สามพัน แล้วจังหวะนี้ออกมาเป็นสองช็อตโหดๆครับ อีกช็อตหนึ่งออกเป็นอะไรโอ้เป็นหูไม่โหดขนาดนั้นครับ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับแต่ก็พอได้อยู่ครับยังมีกำไรอยู่ครับ super mega win ครับกำไรมาเจ็ดร้อยอยู่นะแต่มันยังไม่จบครับรอบสุดท้ายตรงนี้อือจบครับ ซื้อไป สามพัน บาทครับได้กำไรมาอีกเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทครับโอ้โหก็ยังกำไรอยู่ดีครับว่าจะซื้อเล่นๆกันนั่นเองครับนะเออโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะขอบคุณครับ